อ่า
แล้วก็ค่ะเอาสวัสดีค่ะแต่ว่า
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะเด็กจิ๋วเห็นอุปกรณ์เหมือนเดิมที่เราเคยใช้เลยค่ะ ใช่ที่เทน้ำร้อนลงไปแล้วปิดฝาแน่นๆแล้วก็มันขวดมันจะแฟบหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่อันนี้ทำให้ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีภาคต่อจากอันนั้น เข้าใจไหมโอเค
มันจะ
เดี๋ยวลองดู
แมทกันเหรอคะ
มันแมทช์กันใช่หลักการมันคล้ายๆกันแต่มันจะรุนแรงขึ้น โอเคเดี๋ยวใส่น้ำร้อนก่อนนะนี่น้ำร้อน
อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหมคะที่มันกิ้งกิ้งกิ้งข้างใน
นี่ ใช่ ใส่น้ำร้อนดีๆนะ
แล้วก็เคยฟลิปขวดไหมคะ
เคยอะไรนะครับ
ขวด
วิเป็นยังไงเนี่ยเล่นไม่เป็น
อ๋อใช้โยนให้แล้ว
เอาฟลิปเอาลง เดี๋ยวก่อนนะ เขย่าก่อนนะ อันนี้ขวดยังไม่แบนใช่ไหมแล้วก็เราก็ เทน้ำออก แล้วปิด ใช่ไหม แล้วรอสักพักหนึ่ง ขวดมันเย็นขวดมันเริ่มเล็กลงยัง รู้สึกไหมเริ่มผอมลงแล้วเริ่มผอมลงแล้ว
ตรงนี้เริ่มผอมแล้วค่ะ
เริ่มผอมลงนะโอเค นี่แหละคือตอนแรกเราใส่น้ำร้อนไปใช่ไหมแล้วเราเขย่าเขย่าเขย่าให้ทั่วเพื่อให้อากาศข้างในมันร้อนๆก่อนอากาศร้อนๆเราเปิดปุ๊บอากาศร้อนบางส่วนมันก็หนีไปฟูดไปใช่ไหมแล้วปิดฝาให้แน่น อากาศร้อนที่เหลืออยู่เนี่ยพอรอสักพักหนึ่งมันเย็นเย็นเย็นมันก็เล็กลง พอมันเล็กลงเนี่ยมันดึงให้ขวดเล็กลงด้วยอย่างนี้เห็นปะ เนาะ โอเคไหม
ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ
แช่ตู้เย็นก็ยิ่งหดน่าจะหดอีกหน่อยนึงนี่หดแล้ว ไม่เหมือนกันแล้วเห็นปะ
นี่ค่ะที่ดร.โก้ทำไว้
นะ ใช่ที่เราโก้ทำไว้นี่ก็อย่างนี้เลยนะ <laughs> นี่รอตอนนั้นน้ำร้อนมากน้ำร้อนมากแต่ว่าอันนี้เป็นแค่เขาเรียกว่าบทนำไอ้ที่เราจะเล่นจริงๆเป็นแบบนี้ใครดู เราเอาเตามาแล้วมาอีกแล้ว เอานะ
โอ้เตาเดิมเลยค่ะดร.โก้
เตาเดิมเลยครับ
เอ้ยอะไรคะนี่มันกรรไกรตัดหญ้าหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ที่คีบเพราะเดี๋ยวลูโก้จะต้มน้ำในกระป๋อง ต้มแล้วมาจุ่มในน้ำดูป่ะอันนี้
อ๋อ
ลองดูนะ
โอ้น้องไปนี้
เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อน กระป๋องนี้ก่อนแล้วกัน ก็ตอนแรกเราใส่น้ำก่อน ใส่น้ำเข้าไปสักหน่อยเพื่อต้มเนาะ
กระป๋องนี้ดร.โก้เคยเอาใส่น้ำมานิดนึงแล้วก็ตั้งแบบนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วเคยลองไหมเอาอย่างเงี้ย
เคยลองแล้วค่ะ
ลองใส่แค่นี้ที่ ตั้งได้ไหม ต้องใส่หน่อย
จำได้ว่ามันต้องใส่เยอะกว่านี้เลยค่ะดร.โก้
ต้องใส่เยอะอีกหน่อยใช่ไหม
ต้องใส่เต็มหลอดนี่เลย
โอเค <laughs>
การทดลองเราจะมีน้ำซึมเล็กน้อย
โอเคงั้น โอเคเดี๋ยว
โจดีนะคะเด็กจิ๋วเอามือรองไว้ทัน
อาเทนิดนึงอะไรอย่างนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มน้ำไม่ต้องเยอะนะมีน้ำอยู่ในนี้แล้วเนาะ ได้ยินเสียงป่ะ โอเค
นี่ค่ะ
นี้เราก็เปิดเตา
อันนี้คือ
อันนี้
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำนะคะเด็กทำไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับใช่
อันตรายมากๆค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะทำงี้แล้วต้มอย่างนี้ใช่ไหมดูดแล้วก็เดี๋ยวมาใส่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเปิดไฟก่อน
เริ่มจาก
เปิดไฟ เปิดไปแล้วไฟ ถ้าเด็กจิ๋วเห็นควันเป็นไอน้ำฟู่ๆขึ้นมาก็ บอกนะ จะมีออกมา
มันเริ่มมีนิดนึงแล้วค่ะ
เริ่มมีเสียงเล็กน้อยนะแต่มันเริ่มเดือดแล้ว ถ้ามันเดือดเยอะๆมันจะเห็น
เริ่มมีเสียงแล้วค่ะดร.
ใช่ โอเคโอเคเนี่ยเอาแล้วนะร้อนแล้วนะไอออกมาแล้วนะจะคว่ำ3 2 1
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันเหลืออย่างนี้เลยค่ะดูสิเดี๋ยวดูใหม่ไหมเอาอีกรอบอันนะไหมเอาลองอีกนานนะ
มันน่ากลัวมากเลยค่ะ
มันน่ากลัวดิ น่ากลัวไหมเอาอีกอันนะเดี๋ยวใส่น้ำต้มน้ำใหม่
อันนี้เคยทำไปแล้วค่ะดร.โก้
ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอีกกระป๋องแล้วเลิกกันนะ
ที่ตอนนั้นเด็กจิ๋วก็ไปแอบเลยหลังดร.โก้เหมือนกันค่ะแต่ไม่มีแว่น อ๋อตอนนั้นใช้หมอนปิด ตอนนั้นใช้หมอนปิดใช้หมอน
อะไรปิดนะ ใช้หมอนปิดโอเคโอเค ตายแล้วลุงโก้ลืมไปเลยเนี่ย น้ำเดือดยังเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคน่าจะโอเคละ 1 2 3
โอ
โอ้
ดังป๊อก
้ โป๊ะเลยฮะ แต่ก่อนที่เราลองนี่ก่อน เราลองจับกระป๋องดีกว่า จับกระป๋อง จับเลยจับปุ๊บ
เย็น
เย็นมากเย็นมาก
ตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยวพ่อโก้ขอวัดอุณหภูมิหน่อย
ตรงนี้ล่ะเย็นเหมือนกัน
เย็นมากเลย23
กระป๋องที่บี้นะคะตอนนี้ร้อนอยู่เย็นค่ะ
ตอนนี้ 32ก็เหมือนอุณหภูมิทั่วไปครับ ไม่ย้อนไม่ร้อนเนาะอุ่นป่ะ อันนี้อุ่นอยู่อันนี้อุ่นอยู่นะ โอเคไหมมันบี้ด้วยอะไรรู้ไหมรู้จำได้ไหมรู้ไหม
อากาศมันออกมาฟู
ใช่เพราะว่าตอนแรกเราต้มใช่ไหมต้มน้ำใช่ไหมน้ำมันก็กลายเป็นไอใช่ไหม
ไอ
ไอน้ำก็เต็มกระป๋องเลยสมมตินี่น้ำสมมติใส่น้ำไปอย่างนี้ พอต้มปุ๊บในนี้จะมีไอน้ำร้อนๆเต็มไปหมด ไอน้ำมาไปจุ่มนี้ ปุ๊บ ไอน้ำก็ออกไปได้ แล้วน้ำตรงนี้ก็ทำให้ทั้งหมดนี้เย็นลงใช่ไหม
เย็นลงมันก็
พอมันเย็นลงไอน้ำข้างในเนี่ยไอน้ำร้อนๆข้างในมันเย็นปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น ใช่มันกลายเป็นน้ำเล็กๆจุ๊บมันก็เลยไม่มีอะไรสู้กับอากาศข้างนอกอากาศข้างนอกดัน
เหมือนอันที่ขวดมันแบนค่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นขวดเล็กกว่ามันแบนได้ง่ายกว่า
เละเลย ใช่ ใช่
แล้วก็อันเนี้ย
มันร้อนมากด้วยตอนแรกมันไอน้ำมัน
อันนี้คือมันร้อนมากกว่ามันก็เลยแฟบมากกว่าแล้วก็แฟบได้เร็วฟุบเลยอันนี้มันต้องรอนิดนึงแล้วก็แฟบได้น้อยกว่า
ใช่ ใช่
ถ้าดร.โก้ไม่เอา ตรงเนี้ยค่ะลงอะค่ะใช้ก้นลงอะค่ะ
เอาก้นเหรอครับสมมติคีบลงอย่างนี้นะครับสมมติคีบลงอย่างนี้ลงไปใช่ไหมสมมติต้มมาแล้วแล้วลงอย่างนี้ใช่ไหม พอมันโดนนี้ปุ๊บเย็นอากาศมันก็วิ่งเข้ามาในนี้ได้ เข้ามาแล้วตามรูอ่ะ
ก็ไม่แฟบใช่ไหมคะ
ไม่แฟบไม่แฟบ ไม่แฟบอากาศ
ลองได้ไหมคะ
ลองได้ลองได้ลองดูได้
มันจะมีเสียงเปาะไหมคะ
เดี๋ยวลองดู ลองดูตามเด็กจิ๋วบอกว่าให้ต้มน้ำเลยใช่ไหมต้มน้ำแล้วแทนที่จะคว่ำ เอาก้นลงไปวางไว้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นโอเค
จิ๋วกลัวค่ะ
ดูกลัวเด็กจิ๋วอยู่ด้านหลังคุณพ่อนะเดี๋ยวลูโก้ต้มให้ก่อนเดี๋ยวลูกทั้งนึง
มันอยู่ตรงนี้
จะเอาก้นลงไม่คว่ำนะ1 2 3เอาก้นลง ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่เกิดอะไรขึ้น เราคว่ำดูจะ work ไหมเราคว่ำดู ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรอุ้ยแต่น้ำเข้าไปเยอะเหมือนกันดูดน้ำเข้าไป
มัน
มันดูดน้ำเข้าไป
ดูดน้ำเข้าไป
ไม่ค่อยไม่มีอะไร
บ๊ายบายลาก่อนนะคะกับดร.โก้จอมอัดกระป๋องค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับ
จำได้ว่าเคยทำไปแล้ว
ไม่เป็นไรคำอธิบายจะดีขึ้นแล้วหนูเข้าใจมากขึ้นป่ะ
เข้าใจไหม
โอเคโอเคก็ได้